สวัสดีค่ะ วันนี้นิ่มนั่งอยู่ใน รถเจ้า Nissan Note นะคะ วันนี้นิ่มจะมาแนะนำเจ้า Nissan Note คันนี้ Nissan Note คันนี้นะคะ เป็นรถห้าประตูนะคะ นี่ เห็นไหมคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง พันสองร้อย นะคะ เห็นไหมภายในยังสวยอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวนิ่มจะพามาชมทั้งภายในแล้วก็ภายนอกของเจ้า Nissan Note คันนี้นะคะ ราคาคันนี้น่ารักมากเลย ราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ส่วนเลขไมล์ เลขไมล์น่ารักไปอีกนะคะ เลขไมล์อยู่แค่ หกพันแปดร้อย เองค่ะ รถปีหนึ่งเก้า รถปีหนึ่งเก้า เลขไมล์อยู่ที่ หกพันแปดร้อย เป็นรถแบบแทบไม่ได้วิ่งเลย ไม่ช้ำเลยนะคะ อ่า ดูภายในนะคะ เดี๋ยวตอนนี้นิ่มพาดูภายในคร่าวๆก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะมาพาชมรอบคันนะคะ อ่า เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ ว่าเจ้า Nissan Note คันนี้สวยกริบขนาดไหนนะ ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เรามาชมโฉมหน้าของน้องนะคะ ภายนอก ไฟหน้า กระจกมองข้างจะมาพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ ส่วนมือจับประตูข้างนอกจะเป็นโครเมียมค่ะ ล้ออัลลอย เดี๋ยวเรามาชมไปด้วยกันช้าๆนะคะ ตรงมือจับประตูฝั่งคนขับนะคะ มีปุ่มล็อกรถด้วยนะคะ แล้วก็มีรูกุญแจให้เสียบไขได้ มาชมภายในกันเลย ระบบจะเป็นระบบพุชสตาร์ทแล้วนะคะ อันนี้คือหน้าจอเครื่องเสียง ตรงนี้จะเป็นควบคุมแอร์นะคะ เกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้ ฝั่งนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ปรับกระจก จะเป็นปรับไฟฟ้าแล้วนะคะ มีระบบ เอ บี เอส ให้ด้วย อ่า กระจกจะเป็นไฟฟ้านะคะ จะเป็นออโต้เฉพาะฝั่งคนขับค่ะ ภายในนะคะ เบาะดำเงากริบเลยค่ะ ไม่มีถลอกเลย สภาพภายในเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ อ่า เดี๋ยวนิ่มจะพามานั่งข้างหลังกัน ดูเบาะหลัง สภาพเบาะนี่ยังใหม่อยู่เลยนะคะ เห็นไหม กว้างสวย ราคาไม่แรงเลยค่ะ ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ย้ำเลยเลขไมล์อยู่ที่ หกพันแปดร้อย นะคะ กิโลเอง เดี๋ยวนิ่มจะพาไปดูห้องเก็บสัมภาระท้ายกัน ตรงประตูหลังมีลำโพงให้ด้วยนะคะ ห้องเก็บสัมภาระท้ายกว้างมากเห็นไหมคะ ส่วนยางอะไหล่ก็จะมีให้เรียบร้อยอยู่ตรงนี้ ยางอะไหล่ถูกผ่านการใช้งานมาแล้วนะคะ แต่สภาพก็ยังโอเค เป็นยังไงกันบ้างคะ ชมทั้งภายในภายนอกของเจ้า Nissan Note คันนี้ สภาพสวยมากเลย ถ้าอยากชมตัวจริง ดูโฉมจริงของน้องนะคะ มายนโฉมายนโฉมน้องได้เลยที่ เต็นท์รถบ้านคุณชัดชัยนะคะ อยู่เส้นถนนกาญจนานะคะ ติดกับ The Express นะคะ ขาเข้าพระรามสอง หรือโทรหานิ่มได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด สอง แปด สอง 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 สี่ นะคะ หรือไม่ก็แอดไลน์นิ่มมาเลย เดี๋ยวนิ่มใส่ ไอ ดี ไลน์ไว้ให้ด้านล่างเลยนะคะ สนใจมาชมรถมาดูได้เลยค่ะ ตอนนี้น้องกำลังหาคนดูแลอยู่นะคะ จะบอกว่าน้องสวยมาก ดิบมากเลยค่ะ ยังไงสนใจเข้ามาดูรถทักทายนิ่มมาได้เลยนะคะ วันนี้ขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ